สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีเพื่อนๆชาวหนัง กลางแปลงทุกท่านนะครับ ครับก็มาอีกแล้วครับ ก็หน่วยหนังแสงทองภาพยนตร์นะครับวันนี้ ก็มาลงวัดสนวนในอีกแล้วนะครับ ลงวัดสนวนใน ก็ ห่างกันไม่กี่วันนะครับก็มาอีกแล้ว วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ ไปดู ใกล้ๆเนาะ ของหน่วยหนังแสงทองภาพยนตร์วันนี้ครับ ก็มา ตั้งอุปกรณ์ก็เกือบเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆนะครับ ไปเลยครับ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนนะครับ ตอนเที่ยงยังร้อนเลย
จำไม่หน่อย ที่มันเมียนหัวท้ายนะหยอดเม็ดโลเดียวนะ
ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ไปบางส่วนแล้ว
ออนนะออนตุ้ยนะสอง
นี่มันตั้งอยู่ลาบัดนี่
ทำมันเหมือน
นี่ตั้งลื่นเลยเนาะ
นั่นแหละเอามา ไปนั่นแหละนั่น
ตู้ผีเสื้อครับ นึกทำเมียน
นี่แหละ
นึกทำเมียนเริ่มมือ โอ้เตือน
นี่เมียนตีดนะ
เมียนตีนี่
คนใช้วันใหม่
วันใหม่นี่
ครับ
บาท วันนี้ก็มาชม หน่วยหนังแสงทองภาพยนตร์ก่อนนะครับ ว่าพรุ่งนี้มีอีกคืนนะฮะ วันนี้ พามาดูตู้ผีเสื้อแบบใกล้ๆ ตู้ละ4 ดอกครับ ดอก15 3ตู้ครับตู้ผีเสื้อ ไปชมกันไปนะครับ ทีมงานครับมี2 คนหรือเปล่าเนี่ยหนุ่มปีนี้
สองคนครับ
โอ้โห2 คนครับ ไฟกระแทกหน้าตู้นะครับ 4 7 9 10 11 ตู้11ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับผม ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยครับและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับ ช่อง Winai Sutthi นะครับได้มีคลิปใหม่ๆให้ท่านได้ชมกันนะครับ มาดูระบบครับ ระบบ หลังเสียง
ถ่ายทอดสด พรุ่งนี้มีอีกจอหนึ่งพรุ่งนี้ของไอ้วันใหม่
อ๋ อพรุ่งนี้วันใหม่นะครับ
ครับ
ครับ พรุ่งนี้มี จอนะครับอีกวันนะฮะ ดูกันไปครับ ชมกันไป แสงทองภาพยนตร์อยู่อำเภอห้วยราชนะครับบุรีรัมย์ของเรานี่เอง ดูตู้ข้างซ้ายครับ คล้ายๆข้างขวาครับเหมือนกันครับตู้ผีเสื้อ วันนี้ตั้งเรียงครับ ได้ตั้งเป็นชั้นๆเหมือน วันก่อนนะฮะ ฝากด้วยนะครับ หน่วยหนังแสงทองภาพยนตร์ เบอร์โทรอะไรครับ
0876559712
ตาม ที่บอกนะครับก็ติดต่อกันได้ครับจากผลงานหน่วยหนัง แสงทองภาพยนตร์ ย้ำเบอร์อีกครับย้ำเบอร์
อ่านให้ผมด้วยอ่านให้ผม
อ๋อมีนามบัตรครับ นะครับ ติดต่อได้นะครับเนี่ย มี วงดนตรี จ่ายเยอะวาไรตี้แล้วก็ ภาพยนตร์ก็แสงทองภาพยนตร์นะครับ ติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ 0876559712 นะครับ ต้องการหนังสักจอจากแสงทองภาพยนตร์ ก็ราคาเรื่องราคาก็เป็นกันเองนะครับก็โทรติดต่อกันได้ ช่วงนี้ก็กำลัง ตั้งอุปกรณ์ กำลังติดตั้งไฟ หน้าจอ แล้วก็ติด ตั้งไฟ ป้าย ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งครับที่เข้ามาชมนะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ก็กดแชร์กดไลค์ เออ ลือ
ทดสอบเสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาโทรศัพท์เปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ เช็คเสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ ให้เปิดเพลงก่อนก็ได้
นี่พวกใคร พ่อ